สุขภาพดีๆนะครับเกิดขึ้นจากการออกกำลังกายครับพี่น้องครับ
แม่นเด้ครับอ้าย
กีฬาเป็นยาวิเศษนี่เนาะ
ถูกต้องครับแม่นครับ
ครับชมรมสุขภาพดีครับที่ริมโขงบึงกาฬครับร่วมเป็นตัวแทนนะครับจังหวัดบึงกาฬแข่งขันการออกกำลังกายเต้นบาสโลปนะครับพี่น้อง
ครับเอาอยู่ไกลๆเฮานี่ต้นสนะครับแม่นบ่ครับ
นั่นตัวแมนครับทางกระทรวงสาธารณสุขมุ่งเน้นส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนมีความรอบรู้นะครับด้านสุขภาพที่ถูกต้องส่งเสริมการออกกำลังกายโดยให้พี่น้องชุมชน
ครับ
นะครับ เพิ่นนั่นล่ะเป็นฐานการสร้างสุขภาวะที่ดีส่งเสริมให้บุคลากรสุขสาธารณสุขเป็นต้นแบบด้านสุขภาพร่วมกันกับการนำเทคโนโลยีมาใส่ในการส่งเสริมการออกกำลังกายครับซึ่งที่ผ่านมาได้ดำเนินโครงการก้าวท้าใจนะครับมาแล้วซีซั่น2นะครับมีผู้เข้าร่วมสะสม
ครับ
94,337 คนโดยมีการใส่พลังงานทั้งเบิดทั้งมวลเนี่ยครับพี่น้องครับ
ครับ
988,151,245 กิโลแคลอรี่
ป๊าด
ครับสำหรับปี 2564 โครงการก้าวท้าใจเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้องครับซีซั่นที่
ครับ
3กำลังสิเกิดขึ้น ในมื้อวันที่1 มีนาคมถึง 8 มีนาคมนี้นะครับ
ครับผม
สามารถลงทะเบียนและก็เก็บสะสมแต้มสุขภาพได้ตั้งแต่ มื้อนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรม100 วัน 100 กิโลเมตรได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 8 มิถุนายน
ครับ
2564 ได้มีการท้าทายผู้เข้าร่วมกิจกรรมและพี่น้องประชาชนเนี่ยทั่วประเทศให้เข้าร่วม โครงการนี้ว่าสั้นต่อไป
ครับ
ด้านบึงกาฬนะครับมื้อนี้ นะครับวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9 โมงเช้านะครับเข้าร่วมสุขภาพดีที่ริมโขงบึงกาฬร่วมเป็นตัวแทนจังหวัดบึงกาฬแข่งขันการออกกำลังกายก้าวท้าใจซีซั่น 3 นะครับซึ่งจัดโดยสำนักงานสาธารณสุขเขต 8 อุดรธานี
ครับ
โดย มีตัวแทนนำเต้นอาราบิกบาสโลปนะครับประกอบด้วยกลุ่มแม่บ้านข้าราชการและก็เอกชนโดยการออกกำลังกายสัปดาห์ละ 3-5 วันวันละ 30 นาทีนะครับ ควรยืดเหยียดและก็ผ่อนคลายให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยครับมันได้ออกกำลังกายโดยเฉพาะการวิ่งหรือเดินเป็นประจำจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดโลหิตนี่แหละครับโดยการฝึกใส่
ครับ ครับ
กล้ามเนื้อครับเฮ็ดให้กล้ามเนื้อนี่มีความแข็งแรงเผาผลาญไขมันลดระดับคอเลสเตอรอลรวมถึงการวิ่งที่เหมาะสมกับร่างกายนะครับจะช่วยให้ปัญหาคอเสื่อมลดอาการปวดคอและป้องกันการเกิดคอติด
ครับ
ปัจจุบันชมรมสุขภาพดีที่ริมโขงจังหวัดบึงกาฬมีสมาชิกจำนวน 80 คน มีกิจกรรมการออกกำลังกายโดยการเต้นบาสโลปโดยจะเต้นตั้งแต่เวลา 18:00 ถึง 20:00 น.
บริเวณศาลาริมแม่น้ำโขงแห่งนี้ทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุด การเต้นบาสโลปนี้ถือเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย จึงมีผู้เข้าร่วมออกกำลังกายกับทางชมรมสุขภาพดีที่ริมโขงเป็นจำนวนมากนะครับ และในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทางชมรมก็ได้มีมาตรการในการป้องกันโดยการเว้นระยะห่างของสมาชิก ที่เข้าร่วมออกกำลังกาย
นะครับก็เลยเชิญชวนให้พี่น้องผู้ชมนะครับมาเต้นบาสโลบว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะครับแบบที่กลุ่มแม่บ้านบึงกาฬเพิ่นเฮ็ดกันเป็นประจำสัปดาห์ละ
ครับ
3-5 มื้อเพื่อสุขภาพร่างกาย การออกกำลังซอยให้การรู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียดซอยให้ปอดหัวใจ กล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับเฮ็ดให้ระบบไหลเวียนเลือดมีประสิทธิภาพหลายขึ้น
ครับ
และก็มีเกี่ยวกันกับโรคระบาดโควิด-19 ระลอกใหม่เนี่ยการออกกำลังกายเป็นประจำนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่จะซอยให้ร่างกายแข็งแรงสามารถเป็นเกราะป้องกันโรค ลดความเจ็บป่วยได้และก็การล้างมือดูๆนะครับด้วยน้ำหรือสบู่เจลแอลกอฮอล์เป็นประจำแห่งดี
ครับ
รวมถึงการหลีกเลี่ยงการเดินทางไปที่มีคนแออัด แต่ถ้าจำเป็นก็ควรดูแลตัวของเจ้าของหลายๆ ใส่แมสนะครับแล้วก็อย่าไปจับซุ่มซีซุ่มหาตัวทีบทั่วแดนนะครับเนาะ
บ่แม่นสมมุติว่าเป็นไปจับนั่นจับนี่เราต้องล้างเนาะครับเนาะอ้ายเนาะต้องล้าง
แม่นครับมันต้องล้างมือล่ะ
เจลแอลกอฮอล์นะครับก็คืออย่างที่บอกเนาะครับเนาะอ้ายเขาเกิมเนาะ
ครับ ครับ ครับ
บางคนนะครับถ้าหากว่าอยากสุขภาพดีแต่บ่ออกกำลังกาย
ครับ ครับ
นะครับมันสุขภาพดีบ่ได้เด้
แม่นแล้วครับ
นะครับถ้าอยากสุขภาพดีนะครับต้องออกกำลังกาย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรแอสตราแซน ที่มีส่วนผสมของเปลือกมังคุดสกัด สาหร่ายแดง และสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย สอบถามโทร 085 647 1234 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้